อันนี้เนื้อหนังได้เลยนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสุดหล่อ
โอ้ยอร่อยลงเลย ของพี่คนสวยด้านซ้ายมืออะไรเนี่ยครับ
แบบไหนดีพี่
อ่าหนูเอาหนังอย่างเดียวค่ะ
ไปกับข้าวราดข้าวพี่
ราดข้าวค่ะพิเศษ
พิเศษหนังอย่างเดียวสวัสดีครับ
นี่ครับของพี่คากินะพี่
กี่กล่องเนี่ย
กล่องนึงค่ะไม่เอาผักนะคะ
พิเศษกล่องนึงพี่
ไม่ผักนะไม่ผักนะ
ไม่ผักใช่ไหมพี่โอเคพูดรู้เรื่อง
กล่องนึง เอาเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับเอาธรรมดาพิเศษครับ ธรรมดา เนื้ออย่างเดียวด้วย
ครับผม
ขาประจำนะ
อันนี้ของพี่คนนี้เลยครับจ่ายแล้วพี่ไม่ผักนะครับพิเศษ
เออ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจ่ายเลยครับ
กินข้าวไหมยังครับ
ของพี่ไม่หนักเนาะธรรมดาเนาะ
เหมือนแบบวันวันโอ้ทั้งวันเลยอ่ะ
ได้แล้วครับ ผักไม่หนักธรรมดา ครับ สแกนน้ำมนต์ได้เลยครับพี่
พี่กินให้หมดเลยนะพี่คนสวย
อร่อยแน่นอนพี่เห็นพ่อค้าไปยืนป้อนเลยอะพี่
หนังอย่างเดียว
พี่ได้แล้วครับ
เอาค่ะหมูถุงนึงค่ะ
หกสิบแปดสิบร้อยดีพี่
เอาแปดสิบค่ะ
แปดสิบได้ไส้ด้วยพี่รับไปครับ ครับผมพี่ไม่เอาร้อยหนึ่งเลยนะได้เยอะนะพี่
เยอะๆกว่ากันเยอะไหม
โอ้โหก็ใช้ได้นะพี่
อ่าได้ค่ะ
ครับผมเอาร้อยหนึ่งเลย
ได้ไส้ด้วยไส้ไหมครับผม
ได้ไส้ด้วยเอาพี่เอา
เอาเอาเอาค่ะ
กินข้าวยัง
ไม่หิวข้าวหรอครับ ไว้ก่อนได้นะครับเฮียกับข้าวแล้วก็สั่งได้เลยนะครับ น้องตัวเล็กเนาะ ไว้ก่อนได้นะครับ โอเคคนสวยครับ หิวข้าวไหมครับเฮีย
ตัวเล็กตัวเล็กกินข้าวยังตัวเล็กครับ
ไม่หิวข้าวหรอครับ
เป็นห่วงนะครับผม ตัวเล็กกลับมาก่อนเลยนะครับ
เพียแบบไหนเลยครับสั่งได้เลยนะพี่ไม่ต้องรอนานนะครับผม กับข้าวราคาดีพี่ ราคาพิเศษธรรมดาดีครับ ธรรมดาเนื้อหนังเลยนะครับ สักครู่เดียว
ธรรมดาแล้วเหรอครับ
ใช่เลย ขอพี่หนึ่งร้อยได้แล้วครับ น้ำร้อนมากพี่ไปจี้ใครเล่นด้วยพี่ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
เก้าสิบบาทพอครับพี่รับแบบไหนดีครับ
เอาเป็นกับข้าว
หกสิบแปดสิบร้อยดีพี่ เอาหกสิบบาทนะครับ สักครู่เดียวพี่
เอาไปไหนกันหมดเลย ร้านนี่ย้ายสลับไปเรื่อย ใช่พี่มองโคมไฟข้างบนฟ้าเห็นไหม ตรงนี้มาแบบฉายแสงอยู่ด้านหน้าเลย
ได้ได้ย้ายเหรอ
ครับผม
รับแบบไหนดีครับ
อ่าเขาให้ย้ายทุกวันด้วย
ไม่ได้กินเลยเนี่ยพาลูกค้ามาอีกแล้วเนี่ย
อร่อยใช่ไหมพี่
ยังยังไม่ได้กินเลย
เอาอะไรดีพี่รอบนี้
เนี่ยเอาเท่าไหร่นะร้อยหนึ่ง
หกสิบ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ราดข้าวธรรมดาเนื้อหนังครับผมมีไข่ด้วยพี่ อันนี้นะพี่นะ จะไปเลยพี่ ไข่มันต้องซื้อแยกกับพี่ถ้าเป็นกับข้าวครับผม แต่ถ้าเป็นราดข้าวเราจะให้เลยพี่ พี่ก็พูดความจริงเลยพี่ นี่ครับพี่ ขอบคุณนะครับ สิบบาท มาก่อนได้นะครับพี่
ต่อไป
สิบบาทได้แล้วครับ มาสักครู่นะครับผม
เอาเนื้อหนังพิเศษ
แนะนำพิเศษนะครับพี่ได้ไส้ด้วยพี่เอาไหมครับ ครับผม นี่ครับตั้งทอนครับขอบคุณนะครับหกสิบบาทพี่ พิเศษ
วันนี้ร้านข้าวออกดีเนาะ
ก็หมดแล้วพี่
เออ
ดีแล้วพี่
เนื้อหนังเลยเนาะพี่สุดหล่อเนาะ
เนื้อหนัง
ไม่ใส่
เนื้อหนังไม่ใส่พิเศษ พี่แวะก่อนไหมพี่อร่อยแน่นอนพี่
ถ้ารู้ว่าตัวเองผิดอะก้มหน้าก้มตาทำเขาจะรับแต่ก็อย่ารับผิดเขาจะรับ ไม่ใช่แบบไม่รู้ตัวเองผิดแล้วจะโยนขี้หาด่า เขาจะมาเขาเรียนแก้ไขใหม่ เข้าใจปะ เอาหนึ่งกล่องครับ
พิเศษธรรมดาพี่
เอาธรรมดาครับ
เนื้อหนังได้เลยนะครับผม
ได้ ในรอบอาทิตย์หนึ่งแม่งเพิ่งสั่ง
พี่คะเอาของเปลี่ยนเปลี่ยนของน้องเอาเพิ่มไส้ให้ด้วย
เพิ่มไส้ธรรมดานะครับ เก็บไปพี่
ข้าวหน้าคากิพิเศษ แป๊บนึงรอแป๊บนึงแป๊บนึง แบงค์ร้อยมีแล้วนะ เยอะเลยครับเยอะ
จะเป็นห้าร้อยไป หนึ่งสองสาม
เอ่อ ฮากิฮากิ
ประมาณสี่ร้อยสี่สิบนะครับนับดูก่อนนะพี่
เอ่อพี่พี่นนท์ราดข้าวพิเศษข้าวหน้าคากิก็
ข้าวเหรอ ครับผมพี่ขอข้าวพิเศษกล่องหนึ่งพี่
ไม่เอาผักดองนะ
ไม่ผักดอง
ว่าใส่อยู่เดสไหม
ใส่ใส่ไปแล้วพี่
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม ใช่ขอโทษด้วยนะพี่
สวัสดีครับผม
ไว้ก่อนได้นะครับพี่กับข้าวราคาสั่งได้เลยนะครับ ดูข้าวก่อนไหมครับ อะไรกินข้าวมาหรือยังครับแวะก่อนได้นะครับ โอเคเลยพี่ อันนี้นะพี่
อืมของแก๊ป เหลืออีกนะนนท์สวัสดีครับ
มีอะไรอีก
กับข้าวคากิ กินข้าวยัง สวัสดีครับจะไปไหนอ่ะกินข้าวกัน
อร่อยนะตัวเองไม่ทานข้าวกันหรอครับผม แวะก่อนได้นะพี่ แวะก่อนได้นะครับกับข้าวแล้วข้าวสั่งได้เลยพี่ แล้วแบบไหนดีครับ เอาเป็นกับข้าวราข้าวดีครับ พิเศษธรรมดาดีครับ ธรรมดาด้านหน้าจะเป็นเนื้อหนังเลยพี่
กินข้าวยังพี่แวะได้นะครับกินข้าวไหมครับรับแบบไหนครับ เอาแบบไหนดีพี่
เอาเป็นกับข้าวค่ะ
เอาหกสิบแปดสิบร้อยพี่
แปดสิบค่ะ
กับข้าวแปดสิบได้ไส้ด้วยอ่ะเอาไส้ไหมครับ
ได้ไส้ด้วยพี่เอาปะ เอา
คากิทีละร้อยสองชิ้น
ครับผม
สแกนไหม